ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่สุคนครับ สวัสดี พบกับแมวน้อยหนองกี่ฮักไทบ้านเดอะซีรีส์ครับ มื้อนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถิ่นปราสาทหินนะครับ อำเภอหนองกี่ครับ คำขวัญอำเภอหนองกี่ครับ ถิ่นมวยดังไก่ย่างรสดี มากมีผ้าไหม ไหว้วัฒนธรรม ไหว้เจ้าพ่อคนสีเที่ยวหาดปราสาททองครับ มื้อนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มื้อนี้คลิปนี้ครับ พี่น้อง ผมก็ได้เนี่ยสดๆนะครับ มาจิ้มแจ่วกินนะครับ นะครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาครับ กลับมาจากอันกะเชิงเทราเมื่อวานก็ว่าไปหาซื้ออันเนี่ยงัวมาซอยจุ๊ก็บ่มีครับ มีแต่ได้เนี่ยนี่แหละครับมากินครับ ครับ กะซ่างว่าเถาะ หากินยากครับ เนี่ยงัวอยู่แถวนี้ครับ สิไว้มาซอยจุ๊ครับ สร้างว่าเถาะเนาะพี่น้องนะ ครับ มากินกับผมครับ ครับ ครับพี่น้อง นะครับ ไปซอยจุ๊ ไปซอยจุ๊ซ้ำครับ <coughs> เบิ่งคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาเลยพี่น้องนะครับ นะครับ แล้วก็ติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ แมวน้อยหนองกี่เดอะซีรีส์ครับพี่น้อง ครับ ผมไว้เฮ็ดเสื้อขาย เฮ็ดงานพร้อมเฮ็ดเสื้อขายแม่พี่น้อง ไว้เฮ็ดเสื้อแบบวัยรุ่นสร้างตัว หนองกี่ไทยเดอะซีรีส์นะครับพี่น้อง จากกันนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้นำได้อพี่น้อง ป้องปายสู่สุคนครับ กินอยู่หม่องใกล้พี่น้องนะครับ เรื่องมีจิบจิบจิบจังหน่อย เหล้าขาวผสมซาวเนี่ยพี่น้อง เนี่ย เอาไว้กินนะครับ แซ่บหลายครับ แซ่บพี่น้องแซ่บครับ นะ ฝากติดตามในทาง YouTube นะครับ แมวน้อยหนองกี่เดอะซีรีส์ครับ ครับ ในเพจนะครับ ติดตามผมได้ครับ นะครับ แต่เมื่อวานไปหาซื้อซี้นวัวซี้นหยังนั่นมาซอยจุ๊ครับ บ่มีครับ นะครับ มื้อนี้ก็เลยมาซอยจุ๊ ได้บวกสองซาวบวกหนึ่งนะครับ นะครับ สร้างว่าเถาะนะครับ พี่น้อง ครับ มีโอกาสมีหยังครับ ผมจะเฮ็ดคลิปม่วนๆให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ ครับ สำบายดีพี่น้องป้องปายสู่สุคนครับ นี่นะครับ มาเจอผมนะครับ วันนี้เดินทางมาตั้งเมื่อวานนะครับ มาจากแปดริ้วครับ นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับที่